นี่คือกอใหญ่ครับ กอใหญ่ที่เราปลูกไว้13 ปี ดูนี่มันเริ่มเลยครับลำประมาณ3 นิ้วกว่าแล้วครับนี่ลำนี้จะตก4 นิ้วแล้วนี่ แล้วไม่ได้แต่งกออะไรทั้งสิ้นนี่ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา อยากจะพามาดูนะครับวันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่นานาพันธุ์หนองชะอมปราจีนนะครับวันนี้ลุงกำลังจะแนะนำไผ่ดำตัวหนึ่งครับเราเรียกว่าจาวาแบล็คหรือว่าดำอินโดครับมากอเล็กก่อน นี่กอเล็กหน้าบ้านครับนี่ กอเล็กว่าหน้าบ้านเลย นะนี่ครับดูหน่อลักษณะหน่อนะนี่อันนี้เราปลูกโชว์หน้าบ้าน นี่ดูหน่อกำลังออกเลยนี่หนึ่งหน่อ นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยนะ หนึ่งหน่อเรียกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หนึ่งหน่อ สองหน่อแค่นั้นนี่หน่อหนึ่งนี่ยาวปื๊ดนี่ ดูโฟกัสหน่อชัดๆหน่อยจะได้รู้ว่าหน้าตาหน่อมันเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้นี่นะนี่หน่อหนึ่งนี่มันบังอยู่สามหน่อนี่ขนาดไม่ได้ทำอะไรเลย สามหน่อไว้อันนี้ สามหน่อแรก อันนี้เราโชว์หน้าบ้านเพื่ออะไรรู้ไหมเราจะปลูกคู่กันไอเดียของลุงนะคู่กับตัวนู้นอันนั้นคือ Black Asper นะเราเอาแวะมานี้ดีกว่าเดี๋ยวคนสับสนว่าจะคุยเรื่องอะไรเราจะให้เห็นว่าตัวนี้คือไผ่ใช้ลำที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นไผ่ประดับที่ดีที่สุดตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ไผ่ดำเนี่ยคนรู้จักกันหลายตัวเช่น จาวาแบล็กตัวนี้ไผ่ Black Asper ไผ่ดำติโมนะครับแต่ตัวเนี้ย ความแพร่หลายยังไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะ นะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะนี่ลุงก็มาเลี้ยงไว้สวยๆเลยแล้วก็มาปลูกไว้โชว์นี่จะพูดให้ฟังว่าทำไมมาปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อให้เห็นคู่กันเลยเพราะว่าเวลาเราทำบ้านเอลลาฮาร์ดี้นะที่เป็นบ้านของบาหลีเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้เป็นโครงสร้างเป็นเสาเป็นอะไรด้านในแล้วก็ประดับ ด้านในอ่ะคือตกแต่งด้านในอ่ะมันบางไงตัวนี้จะบางแล้วก็จะใช้ตัวนี้แล้วอันนี้เวลาเราเอามาเมืองไทยแล้วเนี่ยมันโตดีมากเห็นไหมครับโตดีมากลุงได้มา13 ปีที่แล้วเนี่ยนะสมัยก่อนนะซื้อมาจากบางวิทย์ นะที่อยู่กระบี่ก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยเขาถือมา2เง่า 11,000แต่ไม่ได้จ่ายตังค์นะเขาเอาไปคันรถหนึ่งเลยเอาของที่เรามีเส้นต้น200 300 300 500อะไรก็แล้วแต่เอาไป1คันรถลุงก็มาบวกดูโอ้โหต้นละ 5,500 ไว้ที่เรา ซื้อมาได้2ต้นแต่ก็ต้องขอขอบคุณเพราะว่าเราก็มาแพร่กระจายขยายกันมาเยอะแล้วครับ ทิ้งตอนขว้างไว้นานมากแล้วนี่เห็นรากอย่างเงี้ยตัดได้แล้วแล้วนู่นตัดได้แล้วนู่นมาโฟกัสเห็นไหมนี่ นี่รากแน่นๆเป๊ะๆเลยก็มาขยายโชว์แต่จริงๆเรามีแปลงที่มีในส่วนนั้นอีกข้างหลังอ่ะอันนี้นี่รากแน่นๆเลยไหมตัวนี้ขยายพันธุ์โดยการขุดง่าวกับตอนกิ่งง่ายมาก แต่ถ้าเมื่อไร กออายุมากๆข้างหลังของลุงอ่ะอายุมาก13 ปีปรากฏว่าตาเนี่ยมันบอดเนี่ยตรงนี้เอามาดูหนูมาดูนี่อันนี้คือตาไม่บอดเห็นไหมมันมีตาเห็นไหมมีตรงนี้เขาเรียกว่าตาไม่บอดเราสามารถขุดอย่างเงี้ยได้เลยแต่ถ้าเกิดเมื่อไรเราเอาข้างหลังที่มันอายุมากๆนะลำประมาณนี้ 3-4 นิ้วมันจะไม่มีตาเลยนะตาเนี่ยไม่มีเลยมันจะมายันนี่ถึงจะมีตาใหม่ๆเราก็งงเหมือนกันเอ้าเวลามันอายุมากๆตามันหายไปไหนหมด นะอันนี้ก็คือจาวาแบล็คครับให้ดูลำให้ดูอะไรนะครับประกอบกันดูหน้าตาหน่อด้วย นะทีนี้เอ้าย้อนมาดูพอดีมี4กระถางเราสามารถส่งได้4กระถางทีนี้เวลาใส่กระถางเนี่ย ไอ้กระถางเนี่ยเวลาเราใส่ตะกร้านี่เห็นตะกร้ามันจะใส่เข้าไปไม่ได้ ลุงก็เลยจำเป็นต้องถอดไม่ใช่ลุงขี้เหนียวกระถางนะเดี๋ยวจะคนบอกโอ้โหกระถางไม่กี่บาททำไมขี้เหนียวมันจำเป็นต้องถอดครับนี่เราถอดให้เห็นแล้วมันก็จะดีคือชัวร์เลยว่าดูดิดูราก อันนี้เลี้ยงไว้ตั้งแต่เดี๋ยวก่อนนะ เดือน น่าจะเดือนพฤศจิกาครับนี่อันนี้แหล่งแม่พันธุ์ก็มาทางของสวนมิสเตอร์เคก็ต้องขอขอบคุณด้วยของเราเองก็มีแต่เราก็ซื้อด้วยส่วนหนึ่งเพราะเราทำไม่ทันแล้วก็ซื้อด้วยส่วนหนึ่งครับนี่ ดูดิครับเอามาเลี้ยงไว้นี่ โหนี่ รากแน่นๆเลยครับ นี่ นี่นะครับเราทีนี้วิธีเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุงต่อนะนี่ใส่ถุงต่อมีหน่อทุกอันนะครับนี่เห็นไหมครับบางที1 2อันนี้หน่อใหม่นะเนี่ย ทีนี้อาจจะลองถอดกระถางสักอันทำท่าเหมือนอันนี้แล้วมั้งนี่แต่ถอดอ่ะ นี่วิธีถอดก็ง่ายๆ ไม่ได้ใช้ อะไรยุ่งยากนี่ดูดิ ฮะอันนี้หลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไร นะเดี๋ยวเราก็จะใส่ถุง เดี๋ยวเราใส่ถุง นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ พวกนี้แทงหน่อหมดแล้วนะ นี่ เราก็สามารถส่งได้ประมาณ4แล้วทีนี้ท่านนี้ขอว่าแทรกไปอีกอ้าวถ้าเพิ่มหน่อยก็ได้นะเราก็ต้องถอดเหมือนกันนี่ ถอดออกแล้วเดี๋ยวเราก็ตัดแต่งหน่อยให้สั้น โอเคนะครับ นี่คือแปลงที่เราเลี้ยงไว้ครับนี่ก็ประมาณ200กว่านะครับมีตายบ้างเหมือนกันนะครับนี่ลุงเลี้ยงใส่กระถางแบบนี้สวยๆไว้เลยนะครับวิธีเลี้ยงก็คือเราก็มีดินนะครับปรับปรุงดินให้ดีแล้วก็บางทีเราก็ใส่ขี้ไก่บ้างอะไรบ้างดูนี่ ทั้งหมดเลยครับกำลังน่าปลูกเลยครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันถ้าเมื่อไรราคา ของลำเนี่ยตอนนี้เราตั้งไว้เลยลำละ100ของลุงเองยังไม่มีเยอะนะ เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยดูดิครับเหมาะมากเลยเพราะว่าลำมันสวย นะครับเวลาเราตัดออกมาดำสวยเลยนี่นะครับแม่พันธุ์ให้เห็นนะครับนี่ลองโฟกัสดูมีหน่อแล้วนะ รากแน่นๆกระถางทั้งนั้นเลยตั้งแต่เดือน กุมไม่ใช่เดือนพฤศจิกา ถึงเดือนนี้ก็ 6-7 เดือนแล้วเลี้ยงไว้เนี่ย ไปดูกอใหญ่กันอีกที นี่คือกอใหญ่ครับ กอใหญ่ที่เราปลูกไว้13 ปี ดูนี่มันเริ่มเลยครับลำประมาณ3 นิ้วกว่าแล้วครับนี่ลำนี้จะตก4 นิ้วแล้วนี่ แล้วไม่ได้แต่งกออะไรทั้งสิ้นนี่ไม่ได้แต่งเลยจะดูหน่อแล้วน่าจะยังไม่มีหน่อไปดูมาโฟกัสใกล้ๆดิ ทุกปีทุกปีนะมันออกหน่อทิ้ง40 กว่าหน่อแล้วนะ นี่แล้วดูนี่เวลาเขาแห้งนี่นะตัวนี้มันสีมันจะยังคงอยู่แล้วเนี่ยลายนี่มาดูตรงนี้ตรงนิ้วพ่อนี่เห็นป่ะสวยเห็นไหมเนี่ย ไอ้ตรงที่เขียวกลายเป็นลายแล้วนี่ดูมือดิสวยมากใหญ่มากแต่อย่างว่าล่ะเราก็มีแค่กอนี้แหละที่ใหญ่จริงๆจังๆ แต่ว่า สามารถประดับได้ นะแล้วก็ใช้ลำได้แล้วเวลาเราขยายพันธุ์นี่นะนี่เนี่ยอยากให้ดูลุงไม่เคยนำเสนอมุมนี้นะเนี่ย นี่พื้นที่นิดเดียวแล้วดูใต้นี่ต้นคอแรนนี่ได้ต้นอะไรเนี่ยตัวนี้เป็น สมัยก่อนที่เขาแนะนำกัน นั่นน่ะ นี่ดูดิ ลุงก็ใช้พื้นที่นิดเดียวเนี่ยสามารถที่จะตอนกิ่งได้มันก็โตได้เหมือนกัน นี่แค่นี้เอง4 กอ 5 กอก็ตอนได้ โอเคนะนี่ จาวาแบล็คหรือดำอินโดครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ